บางที
นะโมตัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
หมายความว่า
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กิเลสก็ดับ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
คือดับรอบคือดับชีวิต
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ
จึงเรียกว่า
สาธุ
นิพพาน จิตถ้าเป็นสอุปาทิเสสนิพพานกิเลสดับยังมีชีวิตเหลือ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผู้ที่ได้โสดาบัน ได้สกทาคามี ก็หมายความว่า เป็นนิพพานคือยัง มีเวียนว่ายตายเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวะ โทภะคะวา
ทำลายกิเลส การทำลายกิเลส
ติ
ทำลายต้นเหตุ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปันนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ พหุงสาสมปินิมิตสาวุทันตังรีเมขลัง อุทิตโครตเสนมาลังตานาติธรรมวิธินาจิตวา มุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิมาลา ติเลกมภิยุติสสัพพลัตติงโคลัมปนาลวะกมะขมทัตทยาขังขันติสุทันทวิธินาจิตวามุนินโทสันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิลิงกจวลังอธิมัตตภูตังตาวักอิจักกมัสนีวสุตาลุนันตังเมตัมปุเตขวิธินาจิตวามุนินโทสันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุขาหาทีทิพุจเกนะสุทัตตหัตถังธัมมังวิจุติจุติมิติปคาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเมชยมังคลานิ
ถวายชีวิตนี้ ต่อพระอรหันต์
คัตตวานกัตตมุตลังอิวคัพพนิยาจินจายตุตวจนังชนกายมัจเจตันเตนะโสมวิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกัตวาตะเกตุงวาทาพิโลปิตมนัง อาทิอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิ
ผู้ใหม่
นันโทปนันตพุทธคังวิภูตังมหิติงปุตเตนะเถระพุทธเคนะธมาพยันโตอิทูปเทสวิจินา
กลางทั้งหมด
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหทีทิพุทธเคนะสุทัต
ครั้งที่สอง
ทหัตถังพรหมังวิจุติจุติมิติปกาพิธานังญาณาคเตนะวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวาทานิโมขังสุขังอธิกามายยะนโรทปัญโย หุงข้าวยัง
ให้
แล้ว
จำได้
มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพ พปานินางปุเรตวาปารมีสัปปาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเก สีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุโตจตุวิทังพระมจาริสุปทา กินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังมณีทีเตปทากินาปทากินานิกัตสวานรพันตเถปทากิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเม ทานะปารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาศีละปารมีสัมปันโนศีละอุปปารมีสัมปันโนศีละ ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา อิ เนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา สัต ขันติปารมีสัมปันโน อวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาอธิฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตา ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเปกขาอุปปารมีสัมปันโนเปกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะ ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหังสาธุ
แท้ที่จริงชีวิตของคนเราเป็นอย่างนี้ ท่านจึงสอนให้พิจารณากายนี้เป็นอารมณ์ เพราะการจะพิจารณากายเป็นอารมณ์นั้นนั่นคือกรรมฐาน จะเป็นเหตุให้รู้จริงเห็นจริง ถ้าไปพิจารณาภายนอกเป็นภูเขาป่าไม้บ้านเมือง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ไม่จบ พิจารณาเรื่องราวในบ้านเมืองไม่จบ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
คือไม่เป็นไปเพื่อนิพพิทาไม่เป็นไปเพื่อความตาย
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
เพราะจิตของคนติดอยู่ในอะไร
สังฆังนามามิ กราบ
ติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอารมณ์อยู่ในใจ อยู่ในกายนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาในกายนี้จึงเห็นรูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง
สัพเพ
รูปไม่เที่ยง
สัตตา ตถาโหนตุ
ได้ยินเสียงก็ไม่เที่ยง
อาเวลาสุขชีวิโต
ได้กลิ่นก็ไม่เที่ยง ได้รับรสก็ไม่เที่ยง
ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน
สัมผัสก็ไม่เที่ยงรูปกับใจก็ไม่เที่ยง
จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
เราอยู่กับสิ่งไม่เที่ยงแต่ไปสำคัญว่าเที่ยง
กาตังปุญญังพลังไมหัง
จึงเกิดความยึดถือเมื่อเกิดความยึดถือก็เกาะอยู่ที่นั้น
สัพเพภาคีภวันตุเต ขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ
และสิ่งที่เรายึดถือนั้นมีกิเลสอยู่ด้วยกิเลสที่อาศัยได้โอกาสเกาะอยู่กับจิตของบุคคลที่ยึดถือนี้
อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุ สาธุสาธุ
ถ้า มีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเมื่อไหร่ ความยึดถือนี้เหล่า